การศึกษา เขาให้งบประมาณมาเพื่อให้เด็กฝึกอาชีพ
อืมคือ
อ๋อ
ของเราเท่าไหร่เท่าไหร่เลย
เด็กสระอา
ครับ
วอแหวนนอนหนูกระดา
นามสกุล
เดี๋ยวแป๊บนึงครูก็จำไม่ได้
ครับครับได้ได้ครับ
รู้จักแต่เครื่องละ
16แล้วครับ
ค่ะ 16 16 ชุด
เครื่อง
เด็กเราแข็งแรงไม่เป็นไร ยืมได้ค่ะ
อะไร
ก็คือรุ่นต่อรุ่น
แล้วต้องส่งสูนะ
แอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าทำไมนั้นมัน เยอะ <laughs> เงินหลายบาท
เป็นการนักข่าวช่อง 3
เห็นไหม โอเค
โอเค
แล้วก็ อันนั้นพร้อมกันเลยครับ โอเค สาม
ขอเหยียบเยอะๆเลยเหยียบแรงๆ
ครับ ถูเลยถูเลยฮะถูเลยฮะ
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณ สนับสนุนจาก โครงการโรงเรียนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ และก็ โครงการ ส่งเสริมอาชีพของเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคสถานการณ์แพร่ระบาด โรงเรียนจำเป็นต้อง จัดหาอุปกรณ์ในการป้องกันให้กับนักเรียน อย่างเครื่อง ที่เหยียบเจล ซึ่งเรามองว่าถ้านักเรียนได้เหยียบเจล ได้เหยียบโดยการไร้การสัมผัส ก็จะทำให้นักเรียนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็มีหลายโรงเรียนได้ติดต่อเข้ามามีความสนใจที่จะ สั่งของสั่งเพื่อ นำไปใช้ในโรงเรียนของโรงเรียนนั้น